อยากกินเห็ดโคน แม่ยายก็สรรหามาให้โอ้โหดูดิ ตุ้มตูมเลยต้มเติมอะไรก็ว่ากันไป
เด็ดตำลึง หั่นแฟง หั่นหมู กระเทียม พริกไทย ใส่น้ำมัน เทียมพริกไทยที่ตำไว้ ใส่หมู ซีอิ๊วขาว กะทิ น้ำเปล่า ใส่แฟง ดี ใส่เห็ด เกลือ ผงนัว ตำลึง แกงร้อน เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
อ๋อ
ไปซะจมเลยเนาะ
เห็ดโคนของโปรด นี่ครับ หอมหวาน